คือปกติเนี่ยเราจะ research กันมาอย่างดีเลย เราจะคุยเรื่องอะไรวันนี้จะมีประเด็นอะไรไง แต่วันนี้ผมอยากให้สบายๆ ก็บอกเลยเนี่ยพี่ปั้มเขาซื้อโซฟาใหม่มาวันนี้เลย
<laughs> เริ่มต้นก็ดูไม่สบายแล้ว <laughs> คิดตัวเลขเล่นๆคร่าวๆนะครับ ถ้าเริ่มเก็บเงินวันที่เรียนจบ วันที่คุณอายุหกสิบเงินมันจะเหลือประมาณแค่หนึ่งในสี่แล้วเท่ากับวันที่คุณอายุหกสิบอ่ะ จะมีเงินหนึ่งในสี่ด้วยคุณภาพชีวิตเท่ากับตอนจบใหม่
สำหรับที่ป๊าคิดเลยนะป๊าคิดว่าต่อไปอะ กระดาษอะเหมือนใบปริญญาใบรับรองอะไรอะอาจจะไม่ได้มีค่ามาก
ไม่ต้องกลัวเลยว่า เงินที่คุณเก็บมาจริงๆมันจะมีปัญหาอะไรก็ตาม มา bitcoin มันจะมันจะมูลค่ามันจะไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ แต่ว่า เราเป็น Bitcoiner ไปแล้ว Bitcoiner เป็นแล้วเป็นเลยนะ
ทำให้มันอะ หายยังยากกว่าทำให้มันไม่หายคือเราคิดอย่างนั้นอะว่าแบบทำไงให้มันหายวะ
อืม ผมมีเวลาเพิ่ม ผมสามารถทำอะไรอย่างที่อยากทำ อันนี้คือผมว่าผมว่าเป็น อยากจะใช้คำว่าที่สุดของชีวิตนี่ผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ bitcoin bitcoin ให้ชีวิตกับผม
แต่ว่าสำหรับผมนะพอมี bitcoin มา เรารู้สึกว่า ก็แค่ออม
วันนั้นคือวันที่ เป็น moment ที่หนักที่สุดในชีวิตวันหนึ่งเลยแบบ มือไม้สั่นหมดคือทำอะไรไม่ถูกเลย ผมไม่กล้าแม้กระทั่งบอกแฟนผมว่าว่าเฮ้ยเราเราเพิ่งหมดตัวกัน
มันเหมือนเราได้ทำความรู้จักกับคน เริ่มเหมือนเราปิดกั้นตัวเองไปหลังจากหลังจากมหาลัยเราก็คิดว่าเพื่อนต่อไปเนี้ยเพื่อนหลังจากเนี้ย มันก็คงไม่ได้สนิทใจเหมือน
อืม
เหมือนเพื่อนที่ผ่านมาในอดีต
อืมอืมไม่ใช่แค่ community คนไทยคุณรู้ตัวเองไหมว่าคุณโชคดี ถ้าคุณได้ดูคลิปเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้แน่ๆคุณได้เป็นโอกาสตรงนี้แน่ๆแล้วถ้าคุณไม่รู้ตัวว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณตรงเนี้ยเป็นความโชคดีแบบมหาศาล คุณกำลังโชคร้ายอยู่ ผมสัมผัสได้ถึงว่า bitcoin เนี่ยมันช่วยให้เราสีเขียว
สีเขียวนี่เหมือนสีเหลืองไหมพี่
สีเขียวสี <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
ต่อต่อโทษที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 พี่โทษทีโทษที